สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะที่เข้ามาทบทวนเนื้อหาทางด้านของทัศนศิลป์ในส่วนของกลางภาค อันเนี้ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นเพียงเนื้อหาที่ย่อสรุปนะคะแบบคร่าวๆ แต่ว่าถ้าอยากเจาะลึกเนื้อหาที่มากกว่านี้นักเรียนสามารถไปดูได้ใน Google Classroom นะคะที่ครูส่งสไลด์เข้าไปได้เลย ถ้าพร้อมที่จะทบทวนกันและไปดูกันเลยอันแรกเลยนะคะก็จะเป็นในด้านของทัศนธาตุในงานศิลปะนะคะคำว่าทัศนะเนี่ยมันก็จะแปลว่าการมองหรือการเห็น พอรวมกันทัศนธาตุมันก็จะแปลว่าธาตุหรือว่าองค์ประกอบที่เราสามารถมองเห็นได้ในงานศิลปะหนึ่งชิ้น คือไม่จำเป็นที่จะต้องมีทัศนธาตุทั้งหมดตามนี้นะคะ แต่ใดๆก็คือเราก็จะเห็นไม่ธาตุใดก็ธาตุหนึ่งหรือตั้งแต่สองธาตุขึ้นไปนะคะในงานศิลปะชิ้นหนึ่งทีนี้มาดูต้นกำเนิดของทัศนธาตุเลย จุดเริ่มแรกเลยของทัศนธาตุได้แก่จุดนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าจิ๋วแต่แจ๋วมากๆเลยอ่ะจุดลงไปลากออกไปก็เกิดเป็นเส้นขึ้นมานะคะ พอนำเส้นมาประกอบกันก็เกิดเป็นรูปร่าง ใส่สีแสงเงาเข้าไปนะคะ ให้ภาพเนี่ยดูมีมิติก็เกิดเป็นรูปทรงขึ้นมาเพื่อให้ภาพเนี่ยมีความสมจริงเพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของจุด ถัดจากจุดนะคะก็จะเป็นในด้านของสีคู่ตรงข้ามที่พวกเราได้เรียนกันไปแล้ว แล้วก็ได้ทำงานหนึ่งชิ้นกันขึ้นมา นั่นก็คืองานสีคู่ตรงข้าม ทีนี้อย่างสีคู่ตรงข้ามก็คือเป็นค่าสีที่มีความเข้มเนี่ยตัดกันอย่างรุนแรงเลยนะคะ เรียกได้ว่าแย่งกันเด่นนะคะ แย่งซีนกันกับสีคู่เหล่านี้มากๆเลย ในทางปฏิบัติเราก็เลยไม่นิยมนำสีคู่เหล่านี้มาใช้ร่วมกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการที่จะใช้เนี่ยมันก็มีข้อดีอยู่นะคะ ถ้าหากสีหนึ่งมากอีกสีหนึ่งต้องระบายให้น้อยกว่า โดยที่เราอาจจะแบ่งสัดส่วนนะคะออกเป็น เจ็ดสิบต่อสามสิบ เช่นสมมุติว่าเราเลือกคู่สีม่วงกับสีเหลืองมาใช้นะคะ เราก็อาจจะเลือกดูซิว่าให้สีไหนเนี่ยเยอะกว่านะคะ เช่นอย่างครูเนี่ยก็จะให้สีม่วงเยอะกว่า ครูก็จะให้สีม่วงไปเลยสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสีเหลืองเนี่ยนะคะระบายอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สองเลยนะคะ ถ้าหากจะใช้สีคู่สีเหล่านี้ต้องมีการแทรกสีอื่นเข้าไปด้วย เช่นอาจจะแทรกสีขาว หรือว่าแทรกสีอื่นเข้าไปเพื่อลดความเข้มของสีระหว่างสองสีนั้นเป็นต้นนะคะ ถามว่ามีคู่ไหนบ้าง อ่ะ ก็ตามนี้เลยนะคะ
คู่แรกก็คือสีม่วงกับสีเหลืองเนาะ คู่ที่สองก็คือสีส้มนะคะกับสีน้ำเงิน คู่ที่สามก็คือสีแดงกับสีเขียวนะคะ คู่ที่สี่ก็คือสีส้มแดงกับสีเขียวน้ำเงิน คู่ที่ห้าก็คือสีม่วงแดงนะคะกับสีเขียวเหลือง และคู่สุดท้ายนะคะก็คือสีส้มเหลืองกับสีม่วงน้ำเงินนั่นเอง
ถัดจากสีคู่ตรงข้ามนะคะ เรามาดูซิว่าบิดาแห่งจุดสีเนี่ยนะคะเป็นใคร คนที่ได้รับยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งพอยลิซึม อ่ะ ให้เวลาคิดนะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกนะ อ่ะ มาดูกันนะคะ คุณปีแอร์เซอร์ลานั่นเอง หรือว่าชอชปีแอร์เซอร์ลานะคะ ก็ถือว่าเป็นศิลปินนะคะที่สร้างงานที่เรียกว่าเป็นลัทธิความประทับใจในยุคหลังๆ ก็คือเขาเป็นคนที่คิดค้นนะคะการเขียนภาพแบบจุดผสานสีขึ้นมานะคะ โดยที่เวลาที่เรามองไกลๆเนี่ยนะคะสายตาของเราจะรวมเม็ดสีเข้าโดยอัตโนมัติ แต่เวลาที่เรามองใกล้ๆเนี่ยเราก็จะเห็นชิ้นงานนะคะที่เกิดจากการสร้างจุดด้วยจุดสีจุดเล็กจุดใหญ่นะคะเป็นสีที่แตกต่างกันไป โดยภาพที่สร้างชื่อเสียงให้กับเขาเลยก็คือเป็นภาพนี้นะคะที่มีความโด่งดังนะคะในปลายศตวรรษที่ สิบเก้า และนั่นก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของงานศิลปะสมัยใหม่ที่เรียกว่า Neo Impressionist ต่อมานะคะประเภทของงานจิตรกรรม ถ้าเป็นแบบแรกเลยก็คือการวาดภาพคนแบบครึ่งตัว อันที่สองก็คือการวาดภาพคนแบบเต็มตัว อันที่สามการวาดวิวทิวทัศน์แบบต่างๆ อันที่สี่การวาดภาพหุ่นนิ่ง และอันที่ห้าก็คือการวาดภาพสัตว์นะคะ หรือว่า animal painting นั่นเอง ภาพสีหน้าท่าทางหรือว่าหน้าตาของตัวบุคคลที่เราวาดเนี่ยนะคะ ก็คือจะเน้นแบบเป็น realistic ก็คือแบบภาพเหมือนนะ ก็คือดูก็รู้เลยว่าภาพเนี้ยการวาดภาพใครนะคะ เป็นการวาดภาพบุคคลไหน เป็นการวาดที่เน้นความเหมือนนะคะ ตั้งแต่ศีรษะจนถึง
ส่วนเอว
นะคะ เราเรียกว่า portrait ถัดจาก portrait นะคะก็คือจะเป็นภาพแบบ human figure นะคะ ก็คือเป็นการวาดภาพคนแบบเต็มตัว เน้นให้เห็นแบบ full body นะคะ ลักษณะเด่นของการวาดภาพคนแบบเต็มตัวก็คือ เราจะไม่ได้เน้นความเหมือนของใบหน้า แต่เราจะเน้นสรีระท่าทาง ยืนเดินนั่งนอนหรือว่าการแสดงอิริยาบถต่างๆของบุคคลในภาพเหล่านี้เป็นต้น เราเรียกว่าการวาดภาพแบบ human figure ต่อมาถัดจากการวาดภาพคนเนี่ยก็จะเป็นการวาดภาพวิวทิวทัศน์ ชื่อเรียกแตกต่างกันไป ภาพวิวทิวทัศน์นะคะ แบบพื้นทะเลหรือว่า seascape นั่นเอง ทีเนี้ยในที่นี้หมายความรวมถึงไม่ว่าจะเป็นน้ำตกก็ดี waterfall ทะเลมหาสมุทร หรือว่าห้วยหนองคลองบึง เราก็จะเรียกโดยรวมว่า seascape อ่ะ ต่อมาถัดจาก seascape นะคะ ก็จะเป็น landscape ทีนี้อย่าง landscape ไม่ว่าจะเป็นภูเขาเนินเขาทุ่งหญ้าสวรรณาหรือว่าทุ่งหญ้าอะไรก็ดีนะคะ ที่เราเห็นที่เป็นส่วนของ land หรือว่าทุ่งหญ้ากว้างๆนะคะ พวกเนินดินเหล่านี้เราก็จะเรียกว่า landscape ต่อมานักเรียนสามารถเดาได้ไหม เหลือวิวอันไหนบ้าง อ่ะ อันที่สามเป็นทิวทัศน์แบบสิ่งก่อสร้างนะคะ โดยที่บางตำราก็จะเขียนว่า structural landscape นะคะ หรือบางตำราก็เรียกว่า architectural นะคะ หรือบางตำราก็เรียกว่า city landscape นะคะ ก็คือเรียกโดยรวมว่าทิวทัศน์สิ่งก่อสร้าง หรือว่าพวกทิวทัศน์ชุมชนเมือง อันเนี้ยทั้งหมดทั้งมวล สาม อันเนี้ยไม่ว่าจะเป็น seascape landscape หรือว่า cityscape นะคะ เราเนี้ยก็ถือว่าเป็นคำศัพท์ที่เราเอาไว้ใช้เรียกการวาดภาพวิว การถ่ายภาพวิวนะคะ ถัดจากการวาดภาพนะคะ เรามาดูที่การปั้นกันบ้างนะคะ อย่างการปั้นเราสามารถเรียกได้ว่าประติมากรรมหรือว่า sculpture ประติมากรรมเนี่ยมันก็จะเป็นการสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นงานหล่อ งานปั้น งานแกะสลักนะคะ ที่มีลักษณะเป็นสามมิติ ก็จะมีส่วนที่มันนูนขึ้นมา เราก็เลยเรียกงานประติมากรรมว่าเป็นงานแบบสามมิตินะคะ บุคคลที่ปฏิวัติวงการการปั้นนะคะในสยามประเทศ หรือว่าในประเทศไทยนะคะ ที่ทำให้งานศิลปะในเมืองไทยเนี่ยมีความเจริญนะคะ ทัดเทียมกับตะวันตกก็ดีนะคะ ก็คือบุคคลคนนี้เลย นักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำว่าศิลปะยืนยาวชีวิตสั้นนะคะ ก็คือเป็นบิดาร่วมสมัยนะคะในประเทศไทยที่ทำให้วงการศิลปะในสมัยเนี้ยนะเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนเลยสามารถนะคะเชิดหน้าชูตาให้กับสยามประเทศได้นะคะ โดยที่เดิมทีเนี่ยท่านเนี่ยเป็นชาวอิตาเลียนนะคะ ก็คือมาจากประเทศอิตาลี ชื่อเดิมก็คือชื่อว่าโคลาโดเฟราจี ต่อมาเนี่ยนะคะเข้ามารับราชการในประเทศไทย และก็ได้รับสัญชาติไทยนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นผู้ร่วมก่อตั้งมหาวิทยาลัยศิลปะที่ชื่อว่าโรงเรียนปาณิสศิลป์ ซึ่งภายหลังต่อมาเราก็เรียกว่ามหาวิทยาลัยศิลปากรนั่นเอง โดยที่อาจารย์ศิลป์พีระศรีเนี่ยก็ดำรงตำแหน่งนะคะเป็นคณบดีคนแรกเลย ดูแลหลักสูตรนะคะ เรียกได้ว่าต่างประเทศเรียนยังไง ศิลปากรเนี่ยก็เรียนหลักสูตรแบบนั้นเลยนะคะ ก็เลยทำให้งานศิลปะของเราเนี่ยถ้าสังเกตดูงานปั้นมันก็จะมีสัดส่วนนะคะ เห็น อนาโตมี ชัดเจนเลย อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งนะคะ ในชิ้นงานที่อาจารย์ศิลป์พีระศรีเนี่ยนะคะ ได้ร่วมสร้างไว้ ศิษยานุศิษย์ที่มีชื่อเสียงแถวแนวหน้าของประเทศไทยอย่างที่นักเรียนอาจจะเคยได้ยินผ่านหูผ่านตามาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์หรืออาจารย์ถวัลย์ดัชนีเหล่านี้เป็นต้น ก็ถือว่าเป็นศิษยานุศิษย์นะคะของอาจารย์ศิลป์พีระศรีต่อมานะคะ พูดในเรื่องของงานประติมากรรม นักเรียนสามารถตอบได้ไหมว่างานประติมากรรมมีกี่ประเภท อ่ะ ใครตอบได้ เฉลยเลยนะคะ ก็คืองานประติมากรรมเนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ สาม รูปแบบด้วยกันนะคะ ก็คือรูปแบบแบบนูนต่ำนะคะ ก็คือจะนูนขึ้นมาจาก background หรือว่าพื้นหลังเนี่ยเพียงแค่เล็กน้อยนะคะ สอง รูปแบบแบบนูนสูง นูนขึ้นมาจากพื้นหลังเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าเราก็ยังมองเห็นทางด้านของพื้นหลังหรือว่า background อยู่นั่นเองนะคะ และประเภทสุดท้ายเลย ประเภทที่สามนะคะ ก็คือจะเป็นงานประติมากรรมแบบลอยตัว ก็คือสามารถมองเห็นได้รอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองนะคะ เช่นอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินที่วงเวียนใหญ่นั่นเองเนาะ ต่อมาก็คือทางด้านของสถาปัตยกรรมนั่นเองนะ ทีนี้พูดถึงเรื่องของสถาปัตยกรรม นักเรียนสามารถตอบได้ไหมว่าสถาปัตยกรรมเนี่ยมีกี่ประเภทตามการสร้าง อ่ะ เฉลยเลยแล้วกันเนาะนะคะ อ่า สถาปัตยกรรมเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทตามการสร้าง ก็คือแบบแรกเลยก็คือรูปแบบเปิด จะเป็น อ่า พวกอาคารบ้านเรือน พวกคาเฟ่ พวกโรงพยาบาล หรือว่าโรงเรียนเหล่านี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้บุคคลภายนอกเนี่ยอย่างเราๆเนี่ยสามารถเข้าไปอยู่อาศัยใช้ประโยชน์ข้างในได้นะคะ และแบบที่สองก็คือสร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์บางอย่างเช่น
เอาไว้เพื่อเป็นสถานที่เคารพสักการะ หรือว่าเก็บวัตถุโบราณเหล่านี้เป็นต้น ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ให้เราเนี่ยเข้าไปชื่นชมความงามหรือเข้าไปอยู่อาศัยด้านในนะคะ เช่นพระธาตุดอยตุงนะคะ เวลาที่เราไปเนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะเวียนเทียนหรือว่าชื่นชมความงามได้แค่ด้านนอกเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถที่จะเข้าไปข้างในได้เนาะ
อันนี้ก็จะเป็นสรุปภาพรวมเนี่ยที่นำมาให้พวกเราได้ดู อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากที่จะเจาะลึกเนื้อหา หนูสามารถไปทบทวนด้วยตัวเองได้ใน Google Classroom ตามสไลด์ที่ครูส่งให้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ see you next time เนี่ย
ขอให้โชคดีนะคะ กับการสอบในทุกรายวิชานะคะ Have a nice day.